สวัสดีเจ้า ถึงที่พักแล้ว โรงแรมชินะปุระนะคะ เป็นสไตล์วินเทจทั้งเหนือ นี่ทางเข้าค่ะ สวยมาก ตรงนั้นเป็นร้านอาหารขนมจีนก้ามปูค่ะ สวย ดูสิ ดูสิ เพื่อนสาวจองฮะ น่าเที่ยวมาก มันมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ดูค่ะ อลังการงานสร้าง สวยมากเลย ต้นจันทร์ ดูบ้านเขาน่ารักมากเลยตะมุตะมิ เมืองเก่ามันอยู่น่านเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เป็นไม้เก่ามากเลยนะคะ สุดยอด อยู่ชั้นไหนเนี่ย ชั้นสองเหรอ โอเค สวยจ้ะ เดี๋ยวขึ้น สวยมากเลย ดูสิ โรงแรมสวยมาก ชั้นสองจ้ะ เป็นสไตล์ล้านนาใช่ไหม ไม่มีผสมเลยค่ะ ล้านนาล้วนๆเลยค่ะ ดูสไตล์น่าเล่นน่านั่งมากเลย สวยค่ะ ว้าว ดูสิ ชอบระฆัง สวยๆระฆัง ของเก่าอะ ดูดิ ดูดิ ตรงไหน นี่คนละห้องใช่ไหม
สองสองสอง
ขอคนละห้องเลย ไหนดูซิ กระจิจิ นะ เดี๋ยวรอดู เหมือนอยู่ล้านนาเลยค่ะ